เฮ้ย
Not so fast. Trying to find you. Pitiful, allowing themselves to be caught.
มีคนโดนจับ
Delivering thermal. First blood.
สวยครับ
Let us begin.
ไปไหนวะ
เฮ้ยข้างบน
เฮ้ย
I'm under fire.
ก็แตกครับ
ออกไม่ได้ มันออกไม่ได้
สวยครับ
ฝั่งเนี่ย
Target spotted. Far.
เนี่ยในบ้าน
ครับ เฮ้ย
Tearing away. Taking fire. Enemy shield cracked.
ตัวหลัง หลังล้มครับ
Cut down an enemy.
สวยครับ
Time to bind you. Reload. Recharging shield.
อยู่อยู่ข้างใน
Throwing frag. Opening. I'm under fire. Bound by my hand.
มีร่างแล้วต้องยิงเก่งขึ้น
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สุดๆ เย่ เก่งมากเพื่อน
อ๋อ
อ๋อขอบคุณ
I'm under fire.
ไม่นะ
This will bind them.
จะโดนตามมันไป
A phase tear. Use it.
ก็แตกหนึ่งครับ
Taking fire.
มีดาบไหมมีดาบไหมฟันดาบไปนะ
ด่าไปแล้วด่าไปแล้วด่าไปแล้ว
Shields are depleted.
เดี๋ยว
Finding them. Repairing damages.
อ้อมหน่อยละกัน
รอดหรือเปล่าหนูรอดนะ
ใครยิงไว้
This will bind them.
หน้า
Heal, heal, heal.
นิดเดียว นิดเดียวโอเค วิ่งตามก็ได้ครับ
อุ๊ย
ตรงกลางมีช็อป
อันยองอันยอง ดูดยาก่อน อันยองอันยองครับ
ข้างบน
พี่อลูมิไลท์ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย สวยครับ
Detect.
นี่ฝั่งนู้นก็มี
Opportunity bind. The entire squad falls.
เฮ้ยเพื่อน
This fight isn't over. Get up.
วงมาแล้ว
Blinding them.
อุ้ย
What a pitiful squad.
โห
Even killing them was
ไม่มียา
tearing through reality. Enemy close.
ตัวปลอม ตัวปลอม ไม่ได้วอเออไม่ได้เติมเลย เฮ้ยไปกัดใครน้อง น้องโดนตีเหรอ
Not so fast. Time to bind you.
อุ้ยขอบคุณครับ พี่โจอี้
Heal, heal.
อันยองอันยอง
Enemy at that location.
เราไปขวาเราไปขวา เราต้องใกล้วงกว่านี้
ใช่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 
These
ตัวปลอมเหรอ
ตัวปลอมตัวปลอม
เฮ้ยเพื่อนโดน
What a pitiful squad.
ก็จริงอยู่ไหน
Not so fast, cop. I'm under fire.
เราต้องเข้า วงนะ
Shields are depleted.
น็อกผม
Recharging. Time cut with no
น็อกหนึ่งครับ
ล็อกล็อกล็อก
rope. I would hope the kill leader would be
เฮ้ย
หมดอะ
more impressive.
<laughs> งง งง แชมป์เฉย เก่งมาก เย้
You are the Apex
หมอ
ไม่ได้
หมอ
Champions.
ยิงใครเลย
เก่งมาก
assist ห้ามั้งเมื่อกี้นี้
<laughs> อุ้ยคิวห้า
หก
<laughs> แต่
แต่แต่ damage พันสามอะ
<laughs>
ขึ้นไปแล้ว
Opening fire.
เดี๋ยวไปเก็บกล่องฟ้าให้ก่อน
Thermite out.
อุ้ยอะไรดึงขาไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งดึง
Reloading. Let's go see.
เฮ้ย รอดเหรอ
Found my enemy.
เหลือตัวเดียว
And keep the healing coming.
ฆ่ามัน เอาเอาเอาเข้ามาไป
Shattered an enemy. I've been
โอ้
ให้ใจหน่อย
down. Unacceptable.
มัน finish
ขอไปช่วยครับ ฟินิชเลยเหรอ
อ่า
Many corpses prisoners I take.
มันชุบมันชุบมาเร็วมาเร็วชุบแล้ว
None.
ไม่นะ
โดน ยิงโดนอ่า
ยิงโดนแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
อ่าไม่อยากเล่น พี เค
To bind you.
หัวสู้ๆนะ
The enemy is moving in.
ไหวเป็นใช่ปะ
Fire. Enemy. Cut down an enemy. Enemy shield cracked.
อุ้ยอุ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัว
โอ้ย
เดียว
One minute.
มีคนลากอยู่
I strategize. I am Another taken down.
สวยครับ
We routed that squad.
โอ้
This fight isn't over.
โอ้โห
เฮ้ย
Target there. Pitiful, allowing themselves to be caught.
อะไร
Fire.
หมด
I shattered an enemy.
หมดหมด หมดแบบสองปืนเลย
Another enemy falls. Half the squads remain. The field has been cleared and the true test begins.
ขอกระสุนว่า
That was all that remained of a pitiful squad.
<laughs>
ไหนไหน เพื่อน
Leveled up.
เอ้าหมอ
I should sharp. This fight isn't over.
อ๋ออ้าวมันมีอยู่แค่เนี้ย
อุ้ย เจ็บฟรี
Recharging shields.
ไม่อีกแล้วพี่พาคนเดิม มีอยู่เมื่อวานยังอยู่ เหมือนมีคนอยู่หลัง
The ring is coming. Reaper target close. Bind got them. Run fast. Frag out. Sending an arc. Enemy shield. Phase tear ready. They will be bound. Cutting a phase tear.
พี่พี่พี่เสร็จมา เสร็จเสร็จมา เอ้ยดาบหนูดาบดาบขึ้นจ้ำ
Repairing damages. We'll be caught outside the ring if we don't move.
ตายแล้วว่ะ ตายว่ะ
ตายเหมือนกันนะ
เออ
วงแรงวงแรงวงแรง
ที่สอง
ที่สอง
เหลือคนเดียว
สองคนสองคน
We have our Apex champion.
อ๋อ ไอหมอเนี่ยล้ม
เหลือออกเทนกับ ขาดมันตายปะ
อืม ไม่แน่ใจหกคิวแล้ว
ที่เหมือน